สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำตัว Toyota Revo Prerunner สี่ ประตู เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะครับ เป็นขับ สอง เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามร้อย นะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ รถ ห้า ปีเลขไมล์ หนึ่งแสน ตกขับปีละ สองหมื่น กิโล ไม่เยอะนะครับ คุณลูกค้าไม่เยอะเลย แล้วราคาสบายกระเป๋าด้วย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นยกสูง เป็นแบบไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับ เป็นกระบะไลเนอร์ปกตินะครับ ลองตามแซมมาดูครับ รับรองรถสวย แซมดูรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ห้องเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดสี่ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ดูน็อตในส่วนของน็อตคานกันก่อนนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ตัว L คมชัดนะครับ รูตรงนี้ต้องกลมๆคมๆแบบนี้นะครับ ถึงเป็นคานเดิมนะครับ โลโก้สติกเกอร์โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ โลโก้สติกเกอร์หม้อน้ำนะครับ สวยงามครับ อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัว R นะครับ นี่ตัวนี้ตัว R นะครับ นี่ตัว R คานเดิมครับ ดูแก้มเดิมไหมนี่น็อตแก้มเดิมๆนะครับ ในเมื่อแก้มเดิมแล้วฝากระโปรงล่ะ นี่ไม่ขยับนะครับ นี่โลโก้โตโยต้ายังคมชัดอยู่เดิมๆครับ ฝาเดิมไม่เคยถอดครับ คันนี้หน้าไม่เคยแตะ ไม่เคยทำสีแน่นอนนี่ครับ ไม่ขยับเลย นี่ครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แห้งๆเลย ตรงนี้ก็มีมีรอยในเรื่องของรอยขาดฉีกขาดนะครับ ตัวโฟมซับเสียงนะครับ ถัดมาในเรื่องของแผ่นเพจนะครับ ลูกค้าดูคมๆเลยนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ โอ้ คมๆชัดๆนะครับ หน้าเดิมครับ แซมการันตีเลยครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะนะครับ มาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า มา นี่ครับดูเลขไมล์หนึ่งแสนสามร้อยแปดสิบแปดนะครับ มาเนี่ยชึ่งเลยนะครับ มาแซมเปิดให้ดูละ มาเสียงเครื่องยนต์นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับไฟติดทุกดวงนะครับ ไฟหน้า ไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ครบครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มา มาดูยางกันหน่อยนะครับ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปลายปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ยังไม่มีการล้าง ยังไม่มีการสปานะครับ กันชนหน้าตรงนี้แซมเก็บงานให้นะครับ จะมีรอยครูดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงกันชน ไม่ถึงโครงสร้างตัวถังไม่ถึงคานนะครับ ตรงนี้แซมเก็บงานให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ภาษีปี หกสิบเจ็ด นะครับ เดือนสิงหาคมต่อให้เรียบร้อยแล้ว สติ๊กเกอร์แกะออกให้นะครับ นี่ภายในเป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ สำเนาเล่มปี สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ อาคเนแคปิตอลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ กุญแจ กุญแจหนึ่งดอกนะครับ กุญแจ แบบไม่ใช่รีโมทนะครับ มา อยู่ด้านหลัง อันนี้คือยังไม่มีการสปา ยังไม่มีการเก็บงานใดๆนะครับ ดูชัสซีดีกว่า เนี่ยลูกค้าเห็นไหมครับ ชัสซีไม่เป็นสนิมนะครับ อันนี้เป็นตามการใช้งานนะครับ เลอะฝุ่นปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาลองมุดกันดู นี่ครับดู แหนบเนิบนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ โช้ค เซ็นเซอร์ถอยหลัง สองจุดนะครับ สองจุดสี่ ตัว E มา เม็ดอาร์คด้านท้ายเห็นไหมครับ คมชัดเลยนะครับ นี่น็อตยังไม่มีการขยับนะครับ เม็ดคมๆนี่ สี่ อาร์ ลูกค้าเห็นไหมครับ สี่ อาร์ สี่ อาร์ ด้านขวา ด้านซ้ายต้องเป็น สี่ แอล นี่นะครับ คมๆเดิมๆครับ ท้ายเดิมไม่ขยับครับคันนี้ ดูเลขตัวถังกันบ้างเห็นไหมครับ สวยงามครับ นี่ นี่วิทยุก็เป็น ซี ดี ยู เอส บี นะครับ ช่องใส่ในส่วนของ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลนะครับ แอร์เป็นแบบ manual เกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction ครับ ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ เลขไมล์ครับผม หนึ่งแสนสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ แซมเปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสดก็ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดก็ไม่มีบวกแวตไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับ นี่ปิดให้ดูด้านหน้าหล่อๆเลย จัดไฟแนนซ์แซมก็มีรองรับนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของแซม สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้ามีเครดิตมีประวัติดีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อบ้านนะครับ ไม่มีล่าช้าไม่มีคงค้าง รับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย หนึ่ง ปี เอ้ย สี่ สี่ถึงหกถึงเจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับผม เงินสดราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจหาไมล์น้อยๆ ราคาสบายกระเป๋า แซมแนะนำคันนี้ครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสามร้อยแปดสิบแปด นะครับ ทะเบียน เก้าเจ็ดสองสอง เลยนะครับผม ฝากเบอร์โทรกันหน่อย ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ แซมเอง เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนนะครับ ใครจะมาชมรถ แซมอยู่ลานจอดอยู่ที่แสมขาวนะครับ บางพลีสมุทร อ่ะ แสมขาวอยู่ที่บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แนะนำโทรหาแซมล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ เพื่อมาชมรถที่นี่นะครับผม ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ แซมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ